สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง PLODNEE อีกครั้งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีข่าวสารผลการประชุมครม.วันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองห้าหกห้า มาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบนะครับ หลังจากผลการประชุมติดตามผลงานของรัฐบาลนะครับ กับมาตรการเยียวยาพี่น้องประชาชนล่าสุดทั้ง สิบ โครงการ สิบ มาตรการนั้นนะครับ วันนี้ก็มีความคืบหน้านะครับ โดยรัฐบาลนะครับเร่งช่วยเหลือทั้งกลุ่มคนจน บัตรคนจน กลุ่มเปราะบาง เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนจากสินค้าอุปโภคบริโภค ที่มีการปรับตัวสูงขึ้นนะครับ เดี๋ยวไปติดตามรับชมในรายละเอียดกันนะครับ และความคืบหน้าเรื่องนี้กันเลยนะครับ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ และฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าหากท่านชอบคลิปนี้นะครับ ก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับ
อีกเรื่องหนึ่งค่ะก็เป็นเรื่องที่ท่านนายกได้พบกับรองเลขา ยู เอ็น นะคะทางทางท่านรอง ยู เอ็น ก็ได้ให้การชื่นชมการดำเนินงานของรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมแล้วก็การขับเคลื่อนเรื่องการพัฒนาอย่างยั่งยืนและเรื่องนี้ท่านนายกก็ได้นำมาฝากให้ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีด้วยการขับเคลื่อนในการแก้ปัญหาต่างๆโดยเฉพาะการแก้ไขปัญหาความยากจนค่ะซึ่งวันนี้ทุกๆกระทรวงก็ได้จับมือกันขับเคลื่อนแก้ไขปัญหาความยากจนโดยการใช้ฐานข้อมูลที่รวบรวมอย่างเป็นระบบที่เรียกว่า ที พี Map หรือว่า Thai People Map นั่นเองนะคะซึ่งข้อมูลตรงนั้นเนี่ยจะนำไปสู่การแก้ปัญหาแบบมุ่งเป้าห้ามิติไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสุขภาพนะคะความเป็นอยู่การศึกษาเรื่องของรายได้การเข้าถึงบริการของภาครัฐนะคะแล้วก็จะมีส่วนงานต่างๆไม่ว่าจะเป็น ของกระทรวงมหาดไทยกระทรวงเกษตรหรือกระทรวงต่างๆที่เกี่ยวข้องกระทรวงอวด้วยนะคะก็จะลงไปสำรวจปัญหาของพี่น้องประชาชนว่าความยากจนนั้นมัน จะต้องต้องการอะไรที่จะทำให้เขาหลุดพ้นจากสภาพความลำบากตรงนั้นได้และขณะนี้รัฐบาลเองก็ได้พัฒนาเมนูแก้จนที่จะเป็นการเสริมศักยภาพให้กับกลุ่มเปราะบางตรงนี้ได้มีอนาคตมีชีวิตอย่างมั่นคงและก็ยั่งยืนค่ะ สำหรับมติคณะรัฐมนตรีนะคะ เป็นเรื่องสืบเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วที่ครม.ได้เห็นชอบสิบมาตรการเร่งด่วนช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากราคาพลังงานที่เกิดขึ้นแล้ววันนี้ก็มีรายละเอียดรวมถึงกรอบวงเงินงบประมาณที่รัฐบาลได้เห็นชอบค่ะมีรายละเอียดที่ยาวหน่อยนะคะแต่ว่าจะขอกล่าวโดยสรุปเพื่อเป็นการทำความเข้าใจกับทุกๆท่านอีกครั้งหนึ่งค่ะมาตรการแรกนะคะคือจะเป็นการดูแลราคาก๊าซหุงต้มแต่จะเป็นการค่อยๆ ปรับขึ้นราคาก๊าซหุงต้มด้วยสถานการณ์ราคาก๊าซในตลาดโลกที่มันมีการพุ่งสูงขึ้นนะคะรัฐบาลก็จะเข้าไปดูแล เพราะฉะนั้นการเข้าไปพยุงราคาก๊าซหุงต้ม แอล พี จี เนี่ยก็จะดูเดือนละ สิบห้า บาทต่อถังเป็นเวลา สาม เดือนนะคะ เริ่มตั้งแต่เมษายนถึงมิถุนายนค่ะ โดยราคาก๊าซหุงต้มเดือนเมษายน จะอยู่ที่ถังละ สามร้อยสามสิบสาม บาท เดือนพฤษภาคมจะขยับเป็น สามร้อยสี่สิบแปด บาท และเดือนมิถุนายนจะขยับไปที่ถังละ สามร้อยหกสิบสาม บาท ซึ่งราคาโดยปกติโดยคร่าวๆเนี่ยมันจะอยู่ที่ถังละ สี่ร้อยหกสิบสาม บาทแล้วนะคะ รัฐบาลก็เข้าไป พยุงดูแลในเรื่องราคาตรงนี้โดยใช้งบประมาณ จากกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงค่ะ และช่วงเดือนเมษาถึงมิถุนายนเนี่ยการที่เข้าไปดูแลราคาก๊าซหุงต้มเนี่ยจะตั้งกรอบวงเงินเบื้องต้นไว้ที่ หกพันสามร้อยแปดสิบ ล้านบาทค่ะ ส่วนการตรึงราคาขายปลีกก๊าซ เอ็น จี วี นะคะให้อยู่ที่ สิบห้าบาทห้าสิบเก้า สตางค์ต่อกิโลกรัมเป็นเวลา สาม เดือน เริ่มต้นตั้งแต่เมษายนถึงมิถุนายนค่ะ อันนี้ปตท.จะเป็นผู้บริหารจัดการค่ะ ในส่วนของการลดค่า เอฟ ที นะคะ ก็จะลดค่า เอฟ ที ลง ยี่สิบสอง สตางค์ต่อหน่วย เป็นเวลา สี่ เดือนค่ะ ตั้งแต่พฤษภาคมถึงสิงหาคมให้แก่ผู้ที่ใช้ไฟฟ้าไม่เกิน สามร้อย หน่วยต่อเดือนค่ะ อันนี้จะใช้งบกลางนะคะ เป็น ดูแลตรงนี้กรอบวงเงินเบื้องต้นก็ประมาณอยู่ที่ สองพัน ถึง สามพันห้าร้อย ล้านบาทค่ะ มาตรการต่อมาคือตรึงราคาขายปลีกน้ำมันดีเซลที่ สามสิบ บาทต่อลิตรไปจนถึงสิ้นเดือนเมษายนค่ะ หลังจากนั้นรัฐบาลจะเข้าไปช่วยเหลือส่วนที่ราคาน้ำมันดีเซลปรับเพิ่มขึ้นครึ่งหนึ่งค่ะ จะเริ่มที่ปรับเพิ่มขึ้นครึ่งหนึ่งที่เข้าไปดูแล ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นนะคะ เริ่มตั้งแต่พฤษภาคมถึงมิถุนายนค่ะ โดยอัตราชดเชยประมาณ แปด บาทต่อลิตรนะคะ ก็จะใช้งบประมาณจากกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงค่ะ มาตรการต่อมาคือการดูแลผู้ขับขี่มอเตอร์ไซค์รับจ้างที่ขึ้นทะเบียนไว้กับกรมการขนส่งทางบกจำนวนอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน คนนั้นจะได้รับส่วนลดค่าน้ำมันแก๊สโซฮอล สองร้อยห้าสิบ บาทต่อเดือน ก็คือ ห้า บาทต่อลิตรนะคะ รวม ห้าสิบ ลิตร เป็นเวลา สาม เดือนค่ะ ส่วนของ แท็กซี่มิเตอร์นะคะ ที่เข้าร่วมโครงการลมหายใจเดียวกันก็จะได้ รับการดูแลค่ะ ในกลุ่มนี้มีจำนวน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยหกสิบ คน จะสามารถซื้อก๊าซ เอ็น จี วี ได้ในราคาพิเศษ สิบสาม บาท หกสิบสอง สตางค์ต่อกิโลกรัม วงเงินไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทต่อเดือนนะคะ เป็นเวลา สาม เดือน เริ่มตั้งแต่เมษายนถึงมิถุนายนค่ะ จะมีการเพิ่มส่วนลดค่าก๊าซหุงต้มให้กับกลุ่มเปราะบางผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ สามจุดหก ล้านคน โดยเพิ่มเงินเป็น หนึ่งร้อย บาทต่อคนต่อ สาม เดือน จากเดิมที่ดูแลอยู่แล้ว สี่สิบห้า บาทต่อเดือนนะคะ อันนี้ก็จะเริ่มเมษายนถึงมิถุนายน งบประมาณตรงนี้ครม.ก็เห็นชอบที่จะให้งบกลางอุดหนุนงบกลางในวันนี้ไปแล้วค่ะ วงเงิน เอ่อ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ล้านบาทค่ะ ในส่วนผู้ค้าหาบเร่แผงลอยที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ จำนวน ห้าพันห้าร้อย คนจะได้รับส่วนลดซื้อก๊าซหุงต้มเดือนละ หนึ่งร้อย บาท สาม เดือนตั้งแต่เมษายนถึงมิถุนายนค่ะ เรื่องของการลดอัตราเงินสมทบนายจ้างนะคะ ก็เป็นตามไปที่ประกาศครั้งที่แล้วคือจะดูแลลดการจ่ายเงินสมทบของนายจ้างจำนวน สี่จุดเก้า แสนราย และลูกจ้างที่อยู่ในระบบประกันสังคมมาตรา สามสิบสาม จำนวน สิบเอ็ดจุดสอง ล้านคนนะคะ ที่ปกติต้องจ่าย ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ให้เหลือจ่ายเพียงแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา สาม เดือนตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคมค่ะ ในส่วนผู้ที่ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า สี่สิบ ก็ได้รับการลดอัตราเงินสมทบนะคะ ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบเก้า จำนวน หนึ่งจุดเก้า ล้านคนที่ปกติจ่ายเงินสมทบ เก้าเปอร์เซ็นต์ ก็จะจ่ายเพียงแค่ หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เริ่มตั้งแต่พฤษภาคมถึงกรกฎาคมค่ะ ส่วนผู้ที่ประกันตนอยู่ในมาตรา สี่สิบ จำนวน สิบจุดเจ็ด ล้านคนนะคะ ก็จะลดจาก เจ็ดสิบ ถึง สามร้อย บาท ลดลงเหลือ สี่สิบสอง ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ก็แล้วแต่ทางเลือกที่ ผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ เลือกไว้นะคะ จะให้เวลา หก เดือนนะคะ สำหรับมาตรการ เอ่อ ผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ เริ่มตั้งแต่กุมภาถึงกรกฎาคมค่ะ นอกจากนั้นก็ยังมีมาตรการอื่นๆที่ดูแลเฉพาะกลุ่มนะคะ อย่างการดูแลกลุ่มเกษตรกร ครม.ก็มอบหมายให้กระทรวงพาณิชย์และกระทรวงเกษตร เร่งดำเนินการจัดทำแนวทางช่วยเหลือกลุ่มเกษตรกร โดยเน้นไปที่การแก้ปัญหาปุ๋ยราคาแปะราคาแพง แล้วก็การขาดแคลนปุ๋ย ซึ่งสองส่วน ราชการตรงนี้ทั้งกระทรวงพาณิชย์และกระทรวงเกษตรเขาก็ประชุมทำงานกันอยู่นะคะ แล้วก็จะได้ข้อสรุปในอีกไม่นานนี้ค่ะ ทั้งราคาปุ๋ยแล้วก็ปัญหาราคาอาหารสัตว์นะคะ อีกมาตรการหนึ่งค่ะ คือยกเลิกการจ่ายเงินชดเชยราคาน้ำมันดีเซลหมุนเร็วเกรดพรีเมียม ตั้งแต่เดือนเมษายนนี้นะคะ เป็นต้นไป เนื่องจากว่าเป็นน้ำมันที่ใช้กับกลุ่มรถยนต์ของผู้ที่มีกำลังซื้อสูงค่ะ เพื่อลดภาระการสนับสนุนของเงินในกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงนะคะ ส่วนการดูแลกลุ่มผู้ประกอบการขนส่งด้วยรถบรรทุกและรถโดยสารสาธารณะ ก็มอบให้กระทรวงคมนาคม พิจารณาลดอัตรางดจัดเก็บค่าใช้จ่ายในการต่ออายุทะเบียนรถบรรทุกและรถโดยสารสาธารณะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ
นี่ก็เป็นข่าวสารการเยียวยาล่าสุดนะครับที่นำมาแชร์ให้กับทุกท่านได้รับทราบก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารการเยียวยาจากรัฐบาลนะครับยังไงก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ